สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวกานต์ธิดา รอดแก้ว ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ทับหนึ่ง เลขที่ สามสิบห้า วันนี้หนูจะมาสรุปชุดกิจกรรมที่ หนึ่ง สอง และ สาม ค่ะ ชุดกิจกรรมที่หนึ่งก็คือ หลักฐานตามประวัติศาสตร์ มันเฮโรโดตัส บิดาแห่งประวัติศาสตร์ ได้นำคำว่าประวัติศาสตร์ history มาจากภาษากรีกว่า historia ที่แปลว่าการถักทอ นำมาเขียนเป็นเรื่องราว เฮโรโดตัสนำหลักฐานทางประวัติศาสตร์มาศึกษาเพื่อเขียนเป็นเรื่องราว การศึกษาเหตุการณ์ในอดีตอาจมีผู้สงสัยว่าเป็นไปได้หรือไม่ ศึกษาอย่างไร จนนักประวัติศาสตร์ได้อาศัยร่องรอยในอดีต อธิบายเรื่องราวต่างๆในอดีต ร่องรอยนี้เรียกว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์ นักประวัติศาสตร์ชาวฝรั่งเศสชื่อมาร์ค บอลได้ให้ความหมายเกี่ยวกับหลักฐานทางประวัติศาสตร์ว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์คือร่องรอยพฤติกรรม การพูด การเขียน การประดิษฐ์ คิดค้นดำรงชีวิตของมนุษย์ และสิ่งที่มีอยู่ในหลักฐานก็คือร่องรอยความรู้สึกนึกคิด ใบงานที่ หนึ่งจุดสอง เรื่องการแบ่งประเภทของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ หนึ่ง แบ่งตามยุคสมัย หลักฐานสมัยก่อนประวัติศาสตร์ คือหลักฐานที่ในสมัยที่ยังไม่มีการบันทึกเป็นตัวอักษร แต่เป็นพวกซากสัตว์ หรือซากสิ่งมีชีวิตต่างๆ เครื่องมือเครื่องใช้ ร่องรอยการตั้งถิ่นฐานของชุมชน สอง หลักฐานสมัยประวัติศาสตร์ คือหลักฐานที่มนุษย์ประดิษฐ์ตัวอักษรและบันทึกในวัสดุต่างๆ มีการรู้จักใช้เหล็กและโลหะอื่นๆมาเป็นเครื่องใช้สอยที่ประณีต มีร่องรอยศาสนสถานและประติมากรรม รูปเคารพในศาสนาอย่างชัดเจน สอง แบ่งตามลักษณะหรือวิธีการบันทึก หนึ่ง หลักฐานที่เป็นประเภทลายลักษณ์อักษร ได้แก่จารึก ตำนาน พงศาวดาร และจดหมายเหตุ มีการเน้นการฝึกทักษะการใช้หลักฐานประเภทลายลักษณ์อักษรเป็นส่วนใหญ่ สอง หลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรได้แก่หลักฐานโบราณคดี เช่น โบราณสถาน โบราณวัตถุ หลักฐานที่ได้จากการบอกเล่าเรียกว่ามุขปาฐะ หลักฐานทางศิลปกรรม ได้แก่จิตรกรรม หลักฐานประเภทโสตทัศน์ ได้แก่ภาพถ่าย สาม แบ่งตามลำดับความสำคัญ หนึ่ง หลักฐานชั้นต้นหรือปฐมภูมิ หมายถึงหลักฐานที่สร้างขึ้นหรือจัดทำขึ้นโดยผู้เกี่ยวโดยมีผู้เกี่ยวข้องในเหตุการณ์นั้นโดยตรง หรือบ่งบอกให้รู้ถึงเหตุการณ์เกิดขึ้นในสมัยนั้นจริงๆ
หลักฐานชั้นรองหรือหลักฐานทุติยภูมิ
หลักฐานชั้นต้นหรือหลักฐานทุติยภูมิ หมายถึงหลักฐานที่นำหลักฐานชั้นต้นมาตีความเมื่อเวลาผ่านพ้นไปแล้ว นักประวัติศาสตร์บางท่านได้แบ่งหลักฐานออกเป็นอีกหลักฐานชั้นที่สามหรือหลักฐานตติยภูมิ หมายถึงหลักฐานที่เขียนรวบรวมขึ้นจากหลักจากหลักฐานปฐมภูมิและทุติยภูมิ เพื่อนำไปเป็นประโยชน์ในการศึกษาอ้างอิง ใบความรู้ที่ หนึ่งจุดสาม เรื่องหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ใช้ศึกษาประวัติศาสตร์ไทย หนึ่ง จารึก เป็นหลักฐานประเภทลายลักษณ์อักษรที่เก่าแก่ที่สุดของไทย เพราะวัสดุที่ใช้จารึกมีความคงทน ถาวร และไม่ถูกดัดแปลงแก้ไขข้อความได้ง่ายๆ จารึกด้วยอักษรและภาษาต่างๆ เช่น เขมร มอญ อินเดียใต้ และไทย สอง จดหมายเหตุชาวต่างชาติ เนื่องจากดินแดนไทยเป็นเส้นทางค้าขายตั้งแต่สมัยโบราณ ทำให้มีเอกสารต่างชาติบันทึกเรื่องราวของดินแดนไทยไว้ เช่น วรรณคดีอินเดียที่เรียกว่าคัมภีร์นิเทสะและมิลินทปัญหา สาม จดหมายเหตุ เป็นการรวบรวมความทรงจำเกี่ยวกับประเพณีและราชพิธีเก่าๆ สี่ พระราชพงศาวดาร เป็นการรวบรวมพระราชกรณียกิจของพระมหากษัตริย์ที่เก่าแก่ที่สุด คือ พระราชพงศาวดารฉบับหลวงประเสริฐ ในสมัยพระนารายณ์มหาราช เอกสารปกครอง ส่วนใหญ่เป็นเอกสารในสมัยรัตนโกสินทร์ หลังจากที่ได้มีการจัดตั้งกรมหรือกระทรวงขึ้นแล้ว เอกสารเหล่านี้จะมีการจัดเก็บขึ้นอย่างเป็นระบบ เช่น ใบบอก ซึ่งเป็นรายงานจากข้าราชการส่วนภูมิภาคส่งมาให้รัฐบาลที่กรุงเทพ บันทึกเหตุการณ์ของบุคคลต่างๆ เช่น ความทรงจำของสมเด็จพระกรมกรมพระยาดำรงราชานุภาพ จดหมายเหตุความทรงจำของกรมนรินทร์เทวี จดหมาย เช่น พระราชหัตถเลขาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ รัชกาลที่ห้า เป็นต้น แปด หนังสือพิมพ์ ซึ่งมีขึ้นในสมัยรัชกาลที่สี่ ได้แก่ข่าวราชการที่เรียกว่าราชกิจจานุเบกษา เก้า งานนิพนธ์ทางประวัติศาสตร์และวิทยานิพนธ์ สิบ ตำนาน เป็นเรื่องราวที่เล่าสืบต่อกันมาในเรื่องที่เกี่ยวกับการเป็นมาของเมือง แล้วรวบรวมขึ้นเขียนขึ้นภายหลัง โดยการเล่าบอกต่อๆกันมา คติชาวบ้านและข้อเท็จจริงในประวัติศาสตร์ เช่น ตำนานเมืองหริภุญชัย วรรณกรรม เช่น เรื่อง ลิลิตยวนพาย ลิลิตโอ่งการแช่งน้ำ เว็บไซต์ ปัจจุบันมีเว็บไซต์ที่ให้ข้อมูลทางประวัติศาสตร์ แต่ต้องเลือกเว็บไซต์ที่บุคคลหรือหน่วยงานที่น่าเชื่อถือ ชุดกิจกรรมที่สอง ความสำคัญของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ใบความรู้ที่ สองจุดหนึ่ง เรื่องความหมายและประเภทของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ หลักฐานทางประวัติศาสตร์ตามลักษณะการเกิดขึ้นออกออกเป็นสองประเภท หลักฐานชั้นต้นหรือหลักฐานปฐมภูมิหรือหลักฐานดั้งเดิม หลักฐานที่เกิดขึ้นพร้อมกับเหตุการณ์ต่างๆ หรือในช่วงระยะเวลาใกล้เคียงกัน และหลักฐานประเภทนี้ต้องไม่มีการแก้ไขเพิ่มเติม หลักฐานประเภทนี้ซึ่งแบ่งออกได้หลายชนิด เช่น หลักฐานโบราณสถาน โบราณวัตถุ เช่น ศิลาจารึก เจดีย์พระปรางค์ หนึ่งจุดสอง หลักฐานทำขึ้นอย่างระมัดระวัง รอบคอบ มีแบบแผนหลังเกิดเหตุการณ์เล็กน้อย เช่น จารึกความหมายของตามรูปศัพท์ของจารึก หมายความว่าการเขียนลายลักษณ์เป็นตัวอักษรบนแผ่นศิลาบนแผ่นศิลาหรือโลหะ ซึ่งเป็นวัสดุที่มีความคงทนถาวร ตำนาน ตามความหมายตามพจนานุกรมฉบับพระราชบัณฑิตสถาน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม คือเรื่องแสดงถึงการอันมีกันแล้วแต่ปางหลัง หรือเรื่องราวนมนานมีต่อปากกันมา โดยมากใช้เกี่ยวกับโบราณวัตถุ โบราณสถาน พงศาวดาร พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชดำรัสให้ความหมายคำว่าพงศาวดารว่า หมายถึงเรื่องราวที่เกี่ยวกับพระเจ้าแผ่นดิน ง จดหมายเหตุ ตามความหมายในสมัยโบราณ หมายถึงการจดบันทึกข่าวคราวหรือเหตุการณ์เรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นในวันเดือนปีนั้นๆ หลายๆ ท่าน แบ่งหลักฐานทางประวัติศาสตร์ออกเป็นสามประเภท คือ หลักฐานชั้นต้น เป็นหลักฐานที่เกิดขึ้นในระหว่างระยะเวลาเดียวกันหรือใกล้เคียงกันเหตุการณ์หรือเรื่องที่กำลังศึกษา สอง หลักฐานชั้นรอง คือ ผลงานที่ค้นคว้าเขียนขึ้นภายหลังเหตุการณ์ที่กำลังศึกษา โดยอาศัยหลักฐานปฐมภูมิและเพิ่มเติมความคิดเห็น สาม หลักฐานชั้นสาม เป็นหลักฐานที่รวบรวมขึ้นจากหลักฐานชั้นต้นและชั้นรองเพื่อประโยชน์ในการศึกษาและในการอ้างอิง ใบงานที่ สองจุดสอง เรื่องลักษณะและคุณสมบัติของหลักฐานแต่ละประเภทและการนำไปใช้ หนึ่ง หลักฐานปฐมภูมิ หลักฐานประเภทนี้แม้จะเป็นหลักฐานที่มีคุณค่า แต่มิได้หมายความว่าจะได้เชื่อถือได้หมด และไม่อาจจะนำไปใช้ประโยชน์ได้ทุกเรื่องที่ศึกษา นอกจากนั้นยังต้องใช้อย่างระมัดระวังอีกด้วย หลักฐานปฐมภูมิมิใช่มีแต่ข้อเท็จจริงหรือข้อมูลบริสุทธิ์ แต่ยังมีส่วนประกอบที่เรียกว่าความคิดเห็น ทัศนคติ และค่านิยมปะปนอยู่ด้วย ผู้ศึกษาจะต้องมีความรู้และประสบการณ์เพียงพอ เนื่องจากหลักฐานประเภทนี้มักใช้ภาษาที่แตกต่างจากสมัยที่จากสมัยที่ผู้ศึกษา สอง หลักฐานทุติยภูมิ เป็นผลงานประวัติศาสตร์ที่ทำการศึกษาเหตุการณ์หรือปัญหาใดปัญหาหนึ่งโดยเฉพาะ และมุ่งตอบคำถามประเภท อย่างไร ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น ตลอดจนถึงอธิบายข้อเท็จจริง จึงเป็นหลักฐานที่มีความคิดเห็นและการวินิจฉัยตีความเขียนมากกว่าหลักฐานปฐมภูมิ ผู้ศึกษาที่ใช้หลักฐานปฐมภูมิจะได้ข้อสรุป ข้อวินิจฉัย แนวคิด หรือแนวที่จะทำการค้นคว้าอย่างกว้างขวาง ใบความรู้ที่ สองจุดสาม เรื่องลักษณะที่เกี่ยวข้องทางประวัติศาสตร์ หนึ่ง อายุของหลักฐานเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องรู้ หนึ่งจุดหนึ่ง ประเมินได้ว่าผู้เขียนอยู่ใกล้ชิดกับเหตุการณ์มากน้อยเพียงใด สองจุดสอง สามารถตีความ สำนวน ภาษาที่ใช้เป็นหลักฐานนั้นได้ถูกต้อง หนึ่งจุดสาม เข้าใจสิ่งที่เป็นหลักฐานได้อย่างถ่องแท้ สอง สภาพแวดล้อมที่หลักฐานถูกสร้างขึ้นหรือเขียนขึ้น สองจุดหนึ่ง กรณีไม่มีการระบุไว้อย่างชัดเจนในหลักฐาน ขณะที่ได้พบหลักฐานก็พอเป็นแนวทางได้ สองจุดสอง ชนิดของลายมือหรือสำนวนโวหาร สองจุดสาม รายงานการขุดค้นทางโบราณคดีที่ช่วยให้ทราบแหล่งที่มาของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ สองจุดสี่ หลักฐานอื่นที่อ้างอิงถึงหลักฐานบางชิ้นที่ทำให้รู้แหล่งที่มาของหลักฐานนั้น สาม หลักฐานการสืบค้นผู้สร้างหรือผู้เขียนหลักฐาน ก กรณีหลักฐานระบุตัวผู้เขียนอยู่แล้วก็เป็นสิ่งที่ง่ายว่าหลักฐานนั้นเกิดขึ้นในยุคใด จุดมุ่งหมายของหลักฐานคือ หลักฐานที่ประสงค์ให้ใครอ่าน ถ้ายิ่งผู้อ่านน้อย ความประสงค์แฝงก็ยิ่งน้อย จะมีความน่าเชื่อถือมากขึ้น ข รูปเดิมของหลักฐาน เช่น วัสดุที่ใช้เขียน เช่น กระดาษ หมึก เส้น ลายปากกา ตราประจำตำแหน่ง ลายเซ็น ก็เป็นเครื่องพิสูจน์ได้ว่าสอดคล้องกับยุคสมัย หรืออ้างอิงว่าเป็นผู้เขียน ชุดกิจกรรมที่สาม วิธีทางการประวัติศาสตร์และการศึกษาทางประวัติศาสตร์ วิธีทางประวัติศาสตร์หมายถึงกระบวนการศึกษาประวัติศาสตร์ เพื่อให้ได้ความรู้คำตอบที่เชื่อว่าสะท้อนข้อเท็จจริงที่เกี่ยวกับอดีตได้ถูกต้องมากที่สุด นิตเช่ นักประวัติศาสตร์ชาวเยอรมัน ได้ให้คำนิยามว่า ผู้ตีความข้อเท็จจริง คือคำอธิบายที่เกิดจากการตีความของเราเอง เบเนเดตโต โครเช นักปราชญ์ชาวอิตาลี ผู้กล่าวประวัติศาสตร์ทั้งหมดคือประวัติศาสตร์ร่วมสมัยของประโยชน์การศึกษาประวัติศาสตร์ จะช่วยให้มนุษย์เกิดการสำนึกสืบค้น ตระหนักถึงคุณค่ามรดกทางวัฒนธรรมที่บรรพบุรุษสะสมไว้ ช่วยให้เกิดการเรียนรู้จากอดีตเพื่อเป็นบทเรียนสำหรับปัจจุบัน ทำให้เข้าใจถึงปัญหา สาเหตุปัญหา และผลกระทบของปัญหา รายงานที่ สามจุดสอง เรื่องวิธีทางประวัติศาสตร์กับวิธีทางวิทยาศาสตร์ วิธีทางประวัติศาสตร์คือ นักประวัติศาสตร์ไม่สามารถสร้างสถานการณ์ขึ้นใหม่ให้เหมือนกับเหตุการณ์ในอดีตได้ การนำเสนอก็อาศัยหลักฐานเป็นไปได้มาคาดคะเนและสรุปผล ประวัติศาสตร์เป็นศาสตร์ที่ไม่สามารถนิยามคำเฉพาะ เพราะความหมายไม่ชัดเจนตายตัว วิธีทางประวัติศาสตร์
วิธีทางวิทยาศาสตร์
วิธีทางประวัติศาสตร์สามารถสร้างสถานการณ์ใหม่ หรือทดลองเพื่อทดสอบสมมติฐานตั้งขึ้น การนำเสนอผลงานก็เช่นเดียวกับวิธีทางประวัติศาสตร์ แต่ผลสรุปทางวิทยาศาสตร์ จะสามารถนำมาทดลองซ้ำๆได้ วิทยาศาสตร์ให้คำนิยามเฉพาะที่มีความหมายตายตัว ใบความรู้ที่ สามจุดสาม เรื่องความสำคัญและประโยชน์ของวิธีการทางประวัติศาสตร์ ความสำคัญของวิธีการทางประวัติศาสตร์ วิธีทางประวัติศาสตร์มีความสำคัญคือทำให้เรื่องราว กิจกรรม เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์มีความน่าเชื่อถือ มีความถูกต้องเป็นจริง หรือใกล้เคียงของความเป็นจริงมากที่สุด เพราะได้มีการศึกษาอย่างเป็นระบบ ประโยชน์ของวิธีการทางประวัติศาสตร์ ผู้ที่ได้รับการฝึกฝนการใช้วิธีทางประวัติศาสตร์ จะทำให้เป็นคนละเอียด รอบคอบ มีการตรวจสอบเรื่องราวการศึกษา รวมทั้งนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ ใบความรู้ที่ สามจุดสี่ เรื่องขั้นตอนของวิธีทางประวัติศาสตร์ หนึ่ง การกำหนดหัวข้อที่จะศึกษา ผู้ศึกษาจึงเริ่มจากการกำหนดหัวข้อหรือประเด็นที่ต้องการศึกษา ซึ่งในตอนแรกอาจจะกำหนดหัวข้อประเด็นกว้างๆก่อน แล้วจึงค่อยจำกัดให้มันแคบลง เพื่อให้เกิดความชัดเจนภายหลัง สอง การรวบรวมหลักฐาน คือ การรวบรวมหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อที่จะศึกษา ทั้งที่เป็นลายลักษณ์อักษรและไม่เป็นลายลักษณ์อักษร สาม การประเมินคุณค่าของหลักฐาน มีด้วยกันอยู่สองวิธี หนึ่ง หนึ่ง การประเมินคุณค่าภายนอก หรือวิพากษ์วิธีภายนอก หมายถึงการประเมินคุณคุณค่าของหลักฐานจากภายนอก บางครั้งก็มีการปลอมแปลงเพื่อโฆษณาชวนเชื่อทำให้หลงผิด จึงต้องมีการประเมินเอกสารนั้นเป็นของจริงหรือไม่ จึงต้องมีการพิจารณาว่าเอกสารนั้นเป็นของจริงหรือไม่ พิจารณาได้จากสิ่งที่ปรากฏภายนอก เช่น เหนือกระดาษ การวิพากษ์วิธีภายใน สังเกตได้จากการกล่าวถึงตัวบุคคล เหตุการณ์ สถานที่ ถ้อยคำ ในหลักฐานว่ามีความถูกต้องในสมัยนั้นๆหรือไม่ ถ้าหากไม่ถูกต้องก็ควรสงสัยว่าเป็นหลักฐานปลอมแปลง สี่ การวิเคราะห์ การสังเคราะห์ และการจัดหมวดหมู่ข้อมูล ผู้ศึกษาจะต้องศึกษาข้อมูลหรือข้อสนเทศในหลักฐานนั้นว่าเป็นข้อมูลทางประวัติศาสตร์อะไรบ้าง ข้อมูลนั้นมีความสมบูรณ์เพียงใด หรือข้อมูลนั้นมีจุดมุ่งหมายเบื้องต้นอย่างไร มีจุดหมายแอบแฝงหรือไม่ จึงนำมาจัดข้อมูลเป็นหมวดหมู่ เช่น ความเป็นมาของเหตุการณ์ สาเหตุที่ทำให้เหตุการณ์ ความเป็นไปของเหตุการณ์ ผู้ศึกษาจะต้องหาความสัมพันธ์ของประเด็นต่างๆ ตีความว่าเป็นข้อมูลข้อเท็จจริงใดที่ซ่อนเร้นอำพราง ไม่กล่าวถึงหรือในทางการตรงข้าม อาจมีข้อมูลเกินความเป็นจริง